คนกล่อมโลกนะฮะออกศึกนะฮะ
ให้ดีที่สุด ร้องที่ไหนก็ตามมีคนหรือไม่มีคนก็ตามให้ดีที่สุด ใช่ไหม
พบกับอาจารย์ร้องสดๆคนกล่อมโลกนะฮะ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกร้อน เพลง จงแทรกซ้อน สู่พืชพงดงดอนกล่อมสิ่งของทั่วคุณเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้าอำไพ เทวะองค์ใด ทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้ ช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานยิ้ม พี
ครับเป็นไง
เอาแค่นี้นะโอเค
แค่นี้โอ้โหทุกคนปรบมือให้ด้วย แล้วใครมาร้องครับกลุ่มนี้ นี่เราเป็นเพื่อนกันแล้ว3คนนี้ นะครับ แล้วนี่เป็นยังครับเป็นเพื่อน Facebook ยังคนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยน เป็นหน่อยเป็นหน่อย แอดเข้ามาหน่อย ผมขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อแล้วลูกชายดีกว่าครับลูกชาย
ลูกชายลูกชาย
เอาสักท่อนลูกกำแพง กำแพงลองสักท่อน
บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางว่าแน่ลงดังก็ดังแก่นางไว้บ่ได้
สักท่อนนะ
เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนไห้ญ้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองยามสักก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ
เรียนอยู่ชั้นไหนค่รับเนี่ย
ป.5 ครับ
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนเทศบาล1เกิดอิยาอุปถัมภ์ครับ
เทศบาล 1อยู่กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
เกิดอะไรนะ
เกิดอิตยาอุปถัมภ์
เกิดกิตยาอุปถัมภ์ของเอกชนป่ะ
ไม่ครับของเทศบาล
ของเทศบาล อันนี้ของน้องชื่ออะไรครับ
ใช่
แล้วน้องแอดเป็นเพื่อนกันยังคนกล้าฝันอะ ได้ไหม
อะไรอะคะ
เฟซบุ๊ก ไลฟ์สดอยู่
หนูไม่รู้ค่ะ
หนูร้องหน่อยสิ ไม่ร้องนะฮะโอเค ของหนู add ยัง add เป็นเพื่อนมาแค่ไลฟ์สดเลยตอนนี้ไลฟ์สด หนูต้องกล้าโชว์นะคะ กล้าโชว์ อ่ะลองหน่อย เอามาเป็นเพื่อนเฟซกันก่อนแล้วกัน คนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยน เดี๋ยวมาฟังนักร้อง ป่ะเราเดินทาง อ๋อนี่กี่คนเนี่ยนี่ก็สมัครด้วยนี่ใช่ไหม
3 คน
สามคนขอฟังเสียงหน่อยเนี่ย เฟซ
ครับ
อันนี้เป็นเฟซพิเศษฮะเฟซคนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยนฮะ
ครับ
มาเป็นเพื่อนกันนะ
อ๋อครับ
อ่ะน้องขอฟังเสียงหน่อย
หมายถึงฟังเสียงร้องเลยครับ
ครับ
เป็นน้องเลยครับนี่เดี๋ยวคนนี้นะครับ ท่อนฮุกเลยนะ
แล้วคำว่าฮักกัน มื้อนั้น
จดชื่อเฟซไว้หน่อย
มันเหียทิ่มใส แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มื้อนี้หัวใจ เอาไผ มาปน แทบบ่มีแฮงหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคนที่เศร้าฮักกัน
อันนี้คือผู้จัดการศิลปินทั้ง3คนเลยนะ นี่แหละคือความสำเร็จ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ต้องรอชนะ เราสามารถตั้งทีมของเราขึ้นมาได้เลย นะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาเป็นเพื่อนกันอย่าไปลาดยาวอย่าไปลาดยาวไปเปิดคอนเสิร์ตที่นู่น คนกล้ามาหาเงาะ
พี่ๆของผู้ใหญ่นะครับที่โรงเรียน
โอเคนะครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ในการร่วมสนุก นะฮะกับ เพื่อน พ้องน้องพี่ในเขตของนครสวรรค์นะครับ เอาละแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเก็บตก นะเก็บตก เห็นไหมเข้ามาดูแล้วนะครับลือชัย
ใช้ไม่ได้
พี่ลือชัยครับ มาในนามนี้ครับพี่ครับ เนี่ย
นี่เขาจะประกวดตอนเย็นใช่ไหม หรือเขามารับสมัครเฉย
โอ้เขาขึ้น